สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันกับเกม LINE Play กันนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวตู้เสื้อผ้าของเป็ดเองนะคะแป๊บนึงนะ เน็ตอาจจะช้านิดนึงขออภัยนะคะ ตอนตอนนี้เป็ดคิดว่าเป็ดจะอันนี้นะ จะจัดกิจแจกชุดดิสสามสามสิบแคทนะคะ โอเค ไปดูกันเลย นี่คือบ้านเป็ดนะคะ บ้านเป็ดไม่สวยหรอก ตู้เสื้อผ้า นี่นะคะ นี่ ผมก็จะมี เรายกเลิกกันเนาะ นี่นะคะ นี่ อันนี้เราได้ไป อันนี้กัน อันนี้คืออะไรไม่รู้ นี่ผม ชอบผมอันนี้ที่สุดค่ะ นี่นะคะ นี่ก็ผม นี่นะคะ นี่ก็มีผม นี่ผมผู้ชายไม่สวยอยู่แต่งชายได้ นี่นะคะ ขอรีวิวแบบเร็วเลยนะ สุ่มกาชาผมอันนี้เราได้มาทุกช่องแล้วค่ะ นะคะผม ก็ไม่อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่มันก็พอมีอยู่บ้างนะคะ นี่คือชุดนะคะ สุ่มทีไรได้แต่ของตกแต่งนะคะ ให้เบื่อเลย นี่ นี่ค่ะ ชุดเราก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นั่นนะคะ ชุดวัว นี่จะเป็นสปินเก่านะคะ เก่ามากๆเลยไม่รู้ว่าใครจะมีอยู่หรือเปล่า นี่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นเสื้อ เสื้อของดิสนีย์เจ็ดหรือกี่แคทไม่รู้นะคะ ในนี้ชุดนี้เสื้อ นี่นะคะ นี่ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเสื้อที่มันมีมาให้เราอยู่แล้ว ส่วนนี้ก็จะเป็นกางเกงนะคะ มีกระโปรงอยู่ไม่กี่ชุดนะคะ นี่รองเท้า นี่นะ มันก็ไม่สวยเท่าไหร่หรอก ต่อไปก็จะเป็นนี่ เรามีคริสตัลทั้งหมด สามสิบสี่ ชิ้นนะคะ อันนี้เยอะอยู่ เหมือนคนบ้าเลย นี่นะคะ นี่ <laughs> แต่งยังไงวะเนี่ย <laughs> น่าตลก นี่แล้วก็ชนะกิจมานะคะ ส่วนนี่พี่เบลก็เจเบลก็ส่งให้ น่ารักมากเลย ขอบคุณมากๆนะคะ นี่นะคะ เยอะแยะมากเลยค่ะ เดี๋ยวขอยกเลิกเสื้อผ้าทั้งหมดนี่นะคะ นี่ก็จะเป็นหูยักษ์ นี่ก็เป็นตา นี่นะคะ อันนี้แล้วก็ที่มันเป็น super rare หมดเลยอะค่ะ นี่นะคะ เนี่ย นี่นะคะ <laughs> น่ารักจัง อันนี้เราก็สุ่มได้มั้งเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ซื้อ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  ก็น่ารักนะคะ นี่ ปีกนี่ก็สวย เราได้มาเยอะมากเลยค่ะ นี่นะคะ เยอะแยะมากเลย เราสุ่มได้ รู้สึกยิ่งแต่งยิ่งบ้า นี่เราก็ไปสุ่มที่ ซี เอ็ม ซี อะไรไม่รู้นั่นแหละค่ะ นี่ก็เป็นการสปินก็เอาสปิน ใช่สปิน นี่นะคะ นี่ก็คือเสื้อผ้าทั้งหมดของวันนี้ แต่ชุดที่เป็ดชอบทำนะคะ ก็จะเป็นแบบ ชุดนี้ ทำแล้วรู้สึกว่ามันน่ารักก็เลยอันนี้อะค่ะ เนี่ยแหละค่ะ ชุดแบบนี้ก็โอเคอยู่นะ เนื้อของธรรมดาเราก็เยอะ อันนี้ไม่มี เราต้องเอารวมๆใช่ไหม อันนี้ก็ไม่มี super rare ก็จะมีอยู่แค่นี้ค่ะ นี่นะคะ ของ rare ของ rare ก็มีนิดนึง อันนี้ของอะไรไม่รู้ที่ได้จากกาชา เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เครื่องแต่งกายหรือเปล่า มันก็เครื่องแต่งกายหมดแล้วนะ มันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้อะค่ะ นี่นะคะ อันวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม กด subscribe ถ้าใช่ชอบกด ไลค์ ใช่กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย